สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะแวะมารีวิวเป็นกระเป๋าทรง totebag นะครับใบหนึ่งที่น่าใช้มากๆสำหรับช่วงหน้าฝนนะครับก็ยังอยู่ในซีรีส์ของกระเป๋าน่าใช้ในช่วงหน้าฝนนะสำหรับใบนี้เป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า Montbell นะครับก่อนหน้านี้จริงๆผมมีการรีวิวไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือเป็น 2 รุ่น ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นแบบคาดอกคาดเอว1ใบนะครับแล้วก็เป็นเป้ชื่อรุ่นว่า Berina 10นะครับเพื่อนๆไปย้อนดูในคลิปเก่าๆได้ คือเป็น 2 ใบที่แบบ work มากนะครับสำหรับคนที่อยากได้กระเป๋าในลักษณะแบบนั้น แต่ก็จะมีบางคนที่อยากได้กระเป๋า feeling ของความเป็นกระเป๋าแบบ totebag ก็คือเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าถือธรรมดานะครับ แล้วใบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นใบที่ผมน่าจะรอนานที่สุด เพราะว่าเป็นใบที่ขายดีตลอดกาลของเขานะครับ จะเป็นลักษณะคือเป็น soft totebag นะครับ ราคาค่าตัวใบนี้อยู่ที่ราคา 1,950 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบไม่ถูกไม่แพง แล้วก็แน่นอนว่าพอเป็น Montbell เนี่ยเราจะได้ในเรื่องของคุณภาพการตัดเย็บ วัสดุทั้งหมดที่เอามาใช้เนี่ยก็เป็นเกรดที่เป็นพรีเมียมนะครับ มีความอึดถึกทนแน่นอนนะครับ ที่สำคัญเป็นแบรนด์ที่มีสโลแกนว่า function is beauty เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกจุดทุกมุมของเขาเนี่ยผ่านกระบวนการการคิดมาหมดแล้วเป็นอย่างดีนะครับตามสไตล์ของญี่ปุ่น ผมให้ดูนะในซีรีส์นี้เขาก็มาเต็มมากครับ ใน tag ทางด้านข้างเนี่ยนะครับ เขามีการทำ tag มาเลยว่า Montbell เห็นไหมฮะ since 1975 นะครับ function is beauty นะครับเนี่ยโชว์กันไปเลยนะครับว่าปรัชญาของแบรนด์เขาคืออะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองรีวิวดูว่าแบบกระเป๋าใบนี้เนี่ยเขามีจุดเด่น หรือมีอะไรที่น่าสนใจ ถึงทำให้เป็นกระเป๋าที่แบบขายดีตลอดกาลของแบรนด์นะครับ จนผมเองผมก็ต้องรอครับ เพราะว่าไม่มีของแล้วก็มักจะไม่ค่อยมีสีดำนะครับ มาดูถึงเนื้อผ้าก่อนดีกว่านะ เนื้อผ้าของ Montbell เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าแบบ rip stop นะครับ ก็คือผมเคยพูดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือผ้าเนี่ยจะเป็นลายตารางแบบสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็เวลาที่ฉีกขาดเนี่ยคือเขาก็จะไม่ run ไป เขาจะหยุดทันทีนะครับ ก็เป็นที่มาของคำว่า rip stop นะครับ แต่ความละเอียดของ Montbell ก็คือว่า rip stop เนี่ยก็จะมีหลากหลายเวอร์ชันมากๆ มีหลากหลายความหนา ความบางนะครับ แล้วแต่ฟังก์ชันของกระเป๋าประเภทนั้นๆนะครับ อย่างใบนี้เนี่ยทั้งใบนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ 203 กรัม นั่นแปลว่ามีความเบามากๆนะครับ เขาก็เลือกใช้เป็น ripstop อีกแบบหนึ่งนะครับ อย่างซีรีส์นี้เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่าเป็น Triple Ripstop แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับ เขายังมีการ coating ด้วยยูรีเทนอีก 1 ชั้นนะครับ ก็คือเป็นการ coat ทั้งหมดเลยทั้งใบเลยนะครับทำให้ ผ้าชนิดนี้เนี่ยมีความเหนียวแล้วก็มีความทนทานเนี่ยมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับด้วยความที่กระเป๋า tote เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ต้องจุของเยอะมากเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาคำนวณมาแล้วว่าความเหนียวของผ้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ที่จะทำให้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยไม่มีปัญหามากที่สุดนะอันนี้คือความละเอียดของญี่ปุ่นจริงๆ เพื่อนๆมาลองดู texture ของเนื้อผ้าหรือผิวสัมผัสนะครับเวลาถ้าเราโดนน้ำนะครับนี่ผมจะ ลองใส่น้ำลงไป ประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยครับเพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำเนี่ยจะสามารถกลิ้งได้เหมือนเป็นใบบอนอย่างเงี้ยฮะก็คือกลิ้งไปกลิ้งมาเลย ไม่มีการแบบซึมทะลุผ่านนะครับเพราะว่าเขาเป็นกระเป๋าที่เป็น water resistant ก็คือสามารถที่จะกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ได้กันน้ำแบบ 100% นะคือแบบเอาไปจุ่มน้ำก็ไม่ได้แต่ว่า ถ้าสำหรับการลุยฝนละอองฝนเนี่ยผมว่าสบายมากๆนะครับเนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมาได้เลยนะฮะดูผ่านกล้องได้เลย นี่ก็เป็นคุณสมบัติผ้า Ripstop ของเขาที่มีการเคลือบยูเรเทนอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมครับเวลาที่เราต้องการทำให้แห้งก็แค่เอาทิชชู่เนี่ยฮะเช็ดเบาๆซึมน้ำออก สบายมากเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ยคือคุณสมบัติข้อแรกก็คือเรื่องของผ้านะครับซึ่งชนะมากๆนะครับจะไม่มีเสียงนะครับเป็นผ้าที่มีน้ำหนักเบานะครับก็ถือว่าแบบโอเคมากๆสำหรับเนื้อผ้าที่มีความเหนียวทนทานนะแล้วก็เป็นจุดแข็งของแบรนด์เขามากๆนะครับ อย่างที่2ที่ผมเห็นนะแล้วก็เห็นจุดที่แบบชัดเจนมากๆก็คือว่าตรงบริเวณหูจับทางด้านบนนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเขาเนี่ยมีการเย็บแบบ2ชั้นแล้วก็มีการเสริมเป็นแคนวาสอีกนะฮะอันนี้เป็นผ้าใบเลยที่เรียกว่าช่วยล็อกนะครับทำให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับความสูงนะครับระหว่างหูจับด้านบนจนถึงด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการที่สะพายขึ้นไหล่นะครับเหมาะสำหรับการถือแต่ถามว่าสามารถที่จะสะพายขึ้นไหล่ได้ไหมผมลองดูแล้วนะครับสามารถสะพายขึ้นไหล่ได้แต่ค่อนข้างที่จะพอดีถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะโอเคแต่ว่าถ้าเป็นของผู้ชายเนี่ยผมว่าสายตรงนี้เขาเหมาะสำหรับการทำมาให้เพื่อเป็นถือเป็น totebag แบบนี้มากกว่านะครับทางด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับเขามีการเย็บลักษณะแบบนี้แล้วก็มีการเล่นสีของด้ายนะครับให้เป็นสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมั่นใจได้ว่าตรงหูจับเนี่ยจะมีความเหนียวแล้วก็มีความทนทานเป็นพิเศษสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าคือเป็น totebag นะครับแน่นอนว่าน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่หูของกระเป๋านะครับแล้ว balance feeling ต่างๆก็ถือว่าโอเคมากเวลาที่เราถือนะครับช่องทางด้านหน้านะครับที่เขาเขียนว่า zero point ตรงนี้เนี่ยก็เป็นช่องซิปนะครับซิปเป็นไงบ้างเอ่ยซิปแบบรูดลื่นมากนะครับแล้วก็ทางด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นตราโลโก้ Montbell นะครับนี่ เห็นไหมฮะแล้วก็จับแบบสบายมือมากครับเวลาที่เราลูดไปลูดมานะครับสามารถที่จะจุของได้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะล้วงให้เพื่อนๆดูจากทางด้านข้างนะครับนี่คือเอาฝ่ามือเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใน pocket ทางด้านหน้าเราใส่อะไรได้บ้างนะครับผมก็เตรียมไว้เลยอ่ะเป็นกระเป๋าสตางค์อันนี้ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ Trail Wallet นะครับซึ่งขายดีมากถ้าเปิดหน้าเว็บไซต์เนี่ยผมว่าของแบบ out of stock นะคือขายหมดนะครับ Coin Wallet นะครับก็คือเป็นกระเป๋าใส่เหรียญก็น่าจะขายหมดเหมือนกันในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เป็นกุญแจบ้านนะครับ นี่แล้วก็เป็น power bank นะครับ นี่ เนี่ยครับสามารถที่จะใส่ของแบบที่จำเป็นเนี่ยในช่องหน้าได้เลยเป็น Quick Pocket ทางด้านหน้านะครับลูดเข้าลูดออกได้นะครับแล้วก็ถือตรงนี้เป็น tote นะครับ ฟังก์ชันที่ 2 เขาก็คือการใช้เป็นแบบ backpack นะครับคือฟังก์ชันที่2เนี่ยผมว่ามันเป็นเหมือนของแถมนะแต่คนที่จะซื้อกระเป๋าใบนี้เนี่ยคือเหมาะกับคนที่ต้องการหากระเป๋า tote จริงๆคือเป็นคนที่อยากจะได้กระเป๋าแบบทรงถือครับแล้วก็เป็น soft แล้วก็เป็น lightweight มากๆนะครับคือมีน้ำหนักเบาสามารถที่จะแบบม้วนอย่างเงี้ยครับแล้วก็พับเก็บ ได้ง่ายๆนะครับแบบสบายๆนะครับไม่ได้เป็นอยู่ทรงอะไรมากมายแล้วก็มีฟังก์ชันที่แถมมาก็คือว่าสามารถที่จะสะพายเป็นเป้ได้นะครับเหมาะสำหรับเวลาที่เรามีของเยอะๆแล้วเราต้องการความคล่องตัวนะครับเป็นแบบ hand free ตรงนี้นะครับเราแค่ดึงตรงนี้ลูดออกมานะครับเราก็จะได้เป็นกระเป๋าเป้เลยซึ่งเขาก็คิดมาแล้วว่าทำให้ฟังก์ชันของการลูดเนี่ย smooth ที่สุดเห็นไหมฮะ แล้วก็แบบง่ายมากๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้เป็นเป้ได้เลย แล้วเวลาที่เพื่อนๆต้องการจะเก็บนะครับเวลาที่เก็บเนี่ยไม่ต้องการคิดเลยนะฮะคือดึงตรงนี้ให้สุดเน้นคำว่าให้ตัวอะไหล่ buckle ตรงนี้ไปให้สุดนะครับทั้งสองด้าน แบบนี้ พอสุดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับตัวสายทางด้านหลังเนี่ยเขาจะแนบไปกับกระเป๋าเลยเป็นเหมือนเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็เวลาที่เรา ถือในลักษณะแบบนี้ก็จะไม่รู้เลยว่าทางด้านหลังเนี่ยเขาสามารถที่จะมีฟังก์ชันเสริมกลายเป็นกระเป๋าเป้ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับส่วนทางด้านบนครับก็จะเป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นอะไหล่แบบ ของ Montbell อีกเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นอะไรก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัว X นะครับเอาไว้สำหรับล็อกเพื่อที่เวลาที่เราใส่ของเยอะๆนะครับกระเป๋าเนี่ยจะได้ช่วยในเรื่องของการอยู่ทรงหรือว่าเวลาที่เราใช้เป็นเหมือน backpack อย่างเงี้ยนะครับจะได้ช่วยในการพยุงน้ำหนักนะครับซึ่งเขาก็คิดมาเป็นอย่างดีสามารถที่จะปรับได้นะครับ ด้านในเนี่ยนะครับก็คือมีซิปนะครับแต่อยากจะให้ดูคอนเซปต์แล้วก็วิธีการคิดของญี่ปุ่นนะว่าเขาวางคอนเซปต์ไว้ยังไงบ้างนะครับนี่ ก็จะมี เนี่ยฮะลักษณะเหมือนเดิมเลยเหมือนกับเหมือน Berina 10นะครับให้เราสามารถจะเอาไว้ hook อะไรเพิ่มเติมได้นะครับกระเป๋าใบนี้สามารถที่จะขยายขนาดได้ครับ สมมุติเราใส่ของเยอะๆอย่างเงี้ยครับใช้เป็นเป้ปุ๊บเราสามารถที่จะดึงแล้วก็เพิ่มขนาดพื้นที่ให้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับให้สามารถจุได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะรูดในลักษณะแบบนี้ได้นะครับทางด้านในเนี่ยจะเป็น pocket แบบโล่งๆเลยนะครับ เนี่ยคือโล่งแล้วก็แบบใส่ของไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะตั้งทรงได้นะครับ คือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องมีดันทรงถ้าต้องการให้เขาตั้งเป็นทรงนะเพราะว่าเป็น soft แบบ tote จริงๆนะครับ แล้วเวลาที่เราใช้เขาก็จะพับลักษณะแบบนี้ลงไปนะครับเพราะฉะนั้น feeling การใช้งานเนี่ยจะเหมือนกับกระเป๋า tote ธรรมดาเลยครับที่มีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ในการล็อกนะครับเพื่อที่จะรักษาทรงเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเราอยากจะรูดซิปได้ไหมสามารถที่จะรูดซิปได้เช่นเดียวกันอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะป้องกันของที่อยู่ทางด้านในเห็นไหมฮะ นี่ก็จะเป็น feeling ที่เขาแบบดีไซน์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับ คราวนี้ใส่อะไรได้บ้างนะครับความจุเนี่ยโอ้โหจุเยอะมากครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ข้าวของไปฟิตเนสเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผมเนี่ยใส่อะไรได้บ้างนะครับสมมุติใส่เป็น เสื้อผ้าออกกำลังกายนะครับเนี่ย สบายมากๆครับ1แพ็คนะครับใส่เป็นร่ม นะครับ สีดำ1คันนะครับใส่เป็น ขวดน้ำนะครับแล้วก็ใส่เป็นเสื้อกันฝนแปรงสีฟันนะครับใส่ได้นะครับหรือว่าเป็นรองเท้า1คู่นะครับเป็นรองเท้าแตะนะ1คู่แบบนี้ครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้ทั้งหมดนะฮะลงไปเลยแล้วก็ยังเหลือ space อีกนะครับเดี๋ยวจะลอง ทำให้เพื่อนๆดูนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเราก็จะติดทางด้านบนนะครับ นี่ แล้วก็ถือเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ กระเป๋าเนี่ยเขาจะเป็นทรงมากยิ่งขึ้นก็ต่อเมื่อเราเนี่ยใส่ของเข้าไปทางด้านในนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋าใบนี้เนี่ยจะไม่สามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าตั้งทรงเองได้นะครับอยู่ที่การจัดของที่อยู่ข้างทางด้านในมากกว่าแล้วก็เหมาะสำหรับการถือเป็นโทสมากๆนะครับเนี่ย ผมให้ดูทางด้านข้าง เห็นไหมครับ ทรงของกระเป๋าเนี่ยจะดูสวยมากเวลาที่เราใส่ของให้จุนะครับเทคนิคของผมคือใส่ของถึงประมาณที่ซิปเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่ข้าวของที่จำเป็นเนี่ยทางด้านหน้านะครับพวกกระเป๋าสตางค์อะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าทางด้านในเนี่ยคือเขาไม่มีฟังก์ชันเลยนะครับจะเป็นช่องโล่งๆนะครับนี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบเป็น soft tote นะครับ ดีมากครับ ให้ดูทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองใส่ดันทรงนะ ผมมีดันทรงเดี๋ยวจะลองใส่ให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นตัวแบบดันทรงที่ผมเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ก็คืออันนี้สั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ ที่เอาไว้ใช้สำหรับเวลาใส่พวกกระเป๋า tote ต่างๆนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการจัดทรงกระเป๋าได้เป็นอย่างดีนะครับเนี่ย พอเราใส่ไปปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ากระเป๋าเนี่ยตรงฐานเนี่ยเขาจะสามารถตั้งได้มากขึ้น ถ้าเราใส่ของเข้าไปนะเนี่ยก็จะสามารถตั้งได้มากขึ้น แล้วก็จะอยู่ทรงมากยิ่งขึ้นในบริเวณที่เป็นบริเวณฐาน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบมีดันทรงเนี่ยครับก็จะช่วยทำให้เวลาที่เรา organize ของต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ เวลาถือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับ ถ้าใครที่แบบอยากจะได้ tote น้ำหนักเบาๆ สักหนึ่งใบนะครับ จะไปแบบใส่ของไปฟิตเนสก็ได้นะครับ ใส่ของเวลาไปช้อปปิ้งก็ได้ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะครับ ก็เป็นใบหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ ให้ look ให้อารมณ์ที่ดูแบบสปอร์ตนะครับ ดูเท่นะครับ ใบนี้เนี่ย จะดูแบบ modern มากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองพับให้เพื่อนๆดูด้วยว่าถ้าเกิดพับแล้วเนี่ยจะได้ขนาดประมาณขนาดไหนนะสมมุติผมพับเป็น 3 ทบแล้วกันนะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยครับ เวลาที่พับเก็บเนี่ย ก็จะลักษณะแบบนี้เลยอ่ะพับอีก 2 ทบ เข้ามาเห็นไหมครับ เนี่ยก็จะได้ลักษณะคือเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือประหยัดพื้นที่มากเวลาที่แบบเราเดินทาง ไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็อยากจะมีกระเป๋า tote สักหนึ่งใบเอาไว้แบบ ไปซื้อมาม่าไปซื้อของฝาก ไปซื้อขนม ไปซื้อช็อกโกแลตต่างๆ ในเกาหลีหรือในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่แบบก็ work นะใบนี้ นี่แล้วก็สามารถเป็นแบบ multifunction ครับ ใช้เป็นกระเป๋าแบบเป้ก็ได้นะครับ ใช้เป็น tote ก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในเว็บไซต์ของ Montbell ได้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description หรือว่าในกล่องข้อความทางด้านล่างนะครับ นี่ก็เป็นถือว่าเป็น ตัวจบนะครับในซีรีส์ของกระเป๋า สำหรับช่วงหน้าฝนนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าคุณภาพนะคือโอเคมากครับ การตัดเย็บนะครับไม่มีปัญหาเลยคือเนียบมากนะครับ Material ก็ดีนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยทุกจุดคือเขาคิดมาหมดแล้วว่า เป็นดีที่สุดในลักษณะของสไตล์ในกระเป๋าแต่ละประเภทนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเป็น Berina 10 ผมเอามาหยิบให้ดูนะครับ นี่ใบนี้ เห็นไหมขนาดเขาจะแบบ ใกล้ๆกันเลยครับในช่องนะครับมีเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อ Barina 10 มาใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ห้อยเป็นหมี Montbell ด้วยน่ารักมากครับตอนนี้ผมเห็นในเว็บไซต์เขาอะจะมีเป็นพวงกุญแจอันละ200กว่าบาทอะเป็นพวงกุญแจแบบน่ารักมากๆเลยมีแบบเป็นอุปกรณ์สำหรับการปีนเขาสำหรับการเดินทางอะเอามาห้อยเพื่อประดับตกแต่งกระเป๋านะ เนี่ยครับ จะมีความแตกต่างกันกับ Berina 10 พอสมควรนะครับอย่าง Berina เนี่ยจะเป็นใบที่เหมาะสำหรับเป็น backpack ที่เป็นแบบ city bag จริงๆอ่ะคือเป็นอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์ใส่คอมพิวเตอร์ได้ใส่แล็ปท็อปได้นะครับแล้วก็อยู่ทรงตั้งทรงได้นะครับมีความ compact นะครับแล้วก็ material เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าก็มีความแตกต่างกันนะครับแต่ว่าใบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบกระเป๋า tote ที่เป็นลักษณะก็คือเป็น soft ก็คือเป็นแบบ เบาๆ loose ๆแบบนี้นะครับมากกว่านะครับแล้วก็เราค่อยเอาของเนี่ยมาใส่ในกระเป๋าใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกกระเป๋าแต่ละประเภทเนี่ยให้เหมาะสมกับการใช้งานแล้วก็ความต้องการของแต่ละช่วงเวลานะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบแบบแนวคาดอกก็จะไปเลือกเป็นใบที่เป็นคาดอกนะครับใครที่ต้องการเป้สำหรับไปทำงานลุยฝนผมว่า Berina 10 เนี่ยน่าจะเหมาะกว่าสำหรับใบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมี tote ที่จุของเยอะนะครับเป็นใบสำรองติดเอาไว้ในรถหรือว่าวันที่ไปช้อปปิ้งหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าใช้เป็นแบบ tote ใน city bag ในชีวิตปกติประจำวันไปทำงานก็ได้นะครับก็คือให้อารมณ์ที่มีความเป็นมินิมอลนะครับแต่ว่าดู modern แล้วก็มีอารมณ์แบบมีความแบบกลิ่นอายของความเป็นสปอร์ตนิดๆนะครับแล้วก็ดูแบบดู masculine อยู่นิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับดีไซน์อื่นๆของ Montbell นะผมว่าใบนี้เนี่ยเป็นใบที่ผู้ชายใช้แล้วน่าจะดูเท่นะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับนี่ก็เป็นอะไรที่ชอบมากนะครับแล้วก็ถูกใจมากๆนะครับคราวนี้ผมยังติดในเรื่องของหน้ากากนะผมขอรีวิวไปในคลิปนี้เลยนะครับหน้ากากที่ผมใช้เนี่ยก็คือเป็นของ Mountain Hippo เนี่ยนะครับนี่ คือคุณสมบัติของเขาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะใช้เทคนิคของความเป็นญี่ปุ่นก็คือเป็นการพับแบบเหมือนออริกามินะครับแล้วเขาก็จะมีเนี่ย3ชั้นนะ ก็จะมีผ้าทางด้านในสุดเนี่ยเป็นฟิลาเจนนะครับแล้วก็มีตัวแผ่นกรองอากาศนะครับเป็น 0.3 ไมครอนและทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นผ้าแบบมัสลินนะครับก็คือตามที่ การแพทย์เนี่ยแนะนำนะครับ ก็เป็นสโลแกนของเขาคือ comfort ด้วยคือมีความสวมใส่สบายแล้วก็ต้อง protect ได้จริงๆนะครับเนี่ยผมจะแกะให้เพื่อนๆดูนะ เขาทำสีออกมานะครับ จะมี 2 สีด้วยกัน ก็คือจะมีสีขาวกับสีดำนะครับ เรียบๆเลยนะครับ แล้วก็ material ทางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นผ้าแบบ มัสลินเนี่ยที่คุณภาพดีนะครับ แล้วก็ทรงเนี่ยจะเป็นเหมือนทรงนินจานะผมจะเรียกว่าเป็นทรงนินจา เป็นลักษณะแบบนี้ ทางด้านในเนี่ยจะเป็นผ้าที่เรียกว่าเป็นฟิลาเจนนะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะแบบ สบายมากเวลาที่สัมผัสไปกับใบหน้าของเรา ผ้าแบบนี้เขาใช้ในการทำเครื่องนอนเกรดพรีเมียมนะครับ ผ้าที่เอามาบุทางด้านนี้ แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวที่กรองนะครับ สามารถที่จะมีแผ่นฟิลเตอร์กรองเนี่ย 0.3 ไมครอนนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้นะครับ เป็น Mountain Hippo อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนสายตรงนี้นะครับก็จะเป็นสาย elastic นะครับที่ไม่เจ็บหู แล้วก็เป็น elastic ที่เขาใช้ทางการแพทย์นะครับนี่ ราคาอยู่ที่ประมาณ 270 กว่าบาทนะครับ ต่อ 1 อันนะอยู่ที่ประมาณ 270 กว่าบาท แต่เขาจะมีเป็นแบบแพ็คด้วยครับ 4 อันอยู่ที่ 1,050 บาทนะครับ แล้วด้วยความเป็นญี่ปุ่นอีกเช่นเดียวกันครับ มีเพื่อนๆในช่องเนี่ยไปสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาจะมีการเล่นสีตรงนี้ครับ คือหน้ากากเนี่ยจะมี 2 สีให้เลือกก็คือเป็นขาวหรือว่าเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าแท็กตรงนี้จะมีการเปลี่ยนสีไปนะครับ ก็จะมีสีแดงนะครับ สีเนวี่ สีขาว แล้วก็เป็นอีกสีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไร จะมีทั้งหมด 4 สีนะครับ ในตัวแท็กตรงนี้เพื่อให้คนที่ซื้อไปครบเซตเนี่ยสามารถที่จะเอาไปซักแล้วก็ใช้ซ้ำได้นะครับเขาคิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะได้ไม่ต้องลืมว่าเอ๊ะวันที่เราใช้วันนี้เนี่ยเป็นสีอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะครับนี่ แล้วก็ทางด้านบนนี้นะครับ ตอนนี้ฟ้าร้องนะครับ ก็จะมีตัวโครงเหล็กแบบนี้ครับ สามารถที่จะแบบปรับได้นะฮะ ก็เป็นอันนึงที่แบบ ผมว่าเป็นหน้ากากที่ให้ความรู้สึกแบบดูพรีเมียมนะ แล้วก็กันได้จริงนะครับ วัสดุทั้งหมดดีนะครับ แล้วก็หายใจออกนะครับ ถึงแม้ว่ามี 3 ชั้น แล้วก็พูดเนี่ยได้ยินเสียงนะครับ ที่สำคัญคือสามารถที่จะครอบคลุมได้หมดจริงๆนะครับ กับทุกๆสรีระเลยนะครับของใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นหน้าเล็กหรือว่าหน้าใหญ่ ผมว่าอันนี้ถือว่าโอเคมากนะครับ แล้วก็เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับ แบบเป็นการพับแบบเหมือนออริกามิลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งได้ในเว็บไซต์ของ Montbell เช่นเดียวกันนะครับ นี่ ก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดู เพราะว่ามีเพื่อนๆรออยู่นะครับ บอกว่าอยากให้รีวิวตัวหน้ากากตัวนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่านะซื้อเก็บเอาไว้นะครับ อยากจะซื้อมาลองก่อนสัก1ชิ้น หรือว่าซื้อเป็นเซตก็ได้ครับ วันหนึ่งคือถ้าเกิดไวรัสกลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย เราจะได้มีหน้ากากที่เป็นแบบของดีมีคุณภาพเก็บเอาไว้ใช้นะครับนี่ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้ไอเดียนะสำหรับการเลือกซื้อกระเป๋านะครับที่น่าใช้สำหรับในช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยอะไรที่เป็นแบบแบรนด์เนมหรือว่าเป็นหนังเนี่ยก็จะต้องอาจจะเก็บไว้นิดนึงครับ แล้วก็เวลาที่เราต้องออกไปลุยฝนเนี่ยผมว่ากระเป๋าแบบนี้เนี่ยน่าจะเหมาะมากกว่านะครับ ยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน สวัสดีครับ